ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ SDCG Special d c a s Gaming นะฮะ อยู่ผมนาฟ้านะฮะ เอ้ยอะไร วันนี้ผมจะมา cast เกม Happy Wheel นะ เกมในเว็บอีกแล้วนะฮะ เกมนี้ผมก็เล่นนานแล้วนะ เกมนี้ก็นิยมมากนะ เหล่านัก cast เกมก็ cast กันเยอะเลยนะ
ปฏิวัติรูปแบบใหม่
อะไรนะโอเค โอเคดูโฆษณาไปก่อน
สีฟันออรัลบีเทคโนโลยีที่ทด
เทคโนโลยีเหี้ยอะไรมึง โอ้ไปไปไปโอเคครับรอให้โฆษณามันจบก่อนนะ เกมมันก็จะมา โอเคอะ Happy Wheel นี้ก็เป็นเกมที่ นัก cast เกมแรกๆเขานิยมเล่นกันทั้งนั้นนะฮะ เป็นเกมแนว นะฮะกวนตีนนะกวนตีน เป็นเกมมีแบบผจญภัยอะไรแบบเนี้ย โอ้เดี๋ยวผมจะเล่นเลย โอ้แม่ง เสียงมึงแม่งดังมาก option ไหนวะ Boost setting โอเคสิ เสียงอยู่ไหนวะ โอเค เดี๋ยวนะปรับเสียงแป๊บเดียว โอเค ประมาณนี้ไหมวะ โอเคประมาณนี้ฮะ ไปพี่นาวโอเคมีให้เลือกด่านนะ ผมอยากเล่นด่านนั้นนะนี่ Temple Run นะฮะเกมดังนะเกมดัง แต่วันนี้ซอฟต์แวร์เซ็งหน้าโค้งไปแล้วนะโอเคเนี่ยเป็นเกมแนวอย่างเงี้ยโอ้โอ้โอ้อุ้ยยา โนโอ้ย โอ้ย โอ้เดวิดโอ้ตายอ่ะ นี่ start level นะ โอ้โหกูอยากถามว่านั่นลิงหรือเป็ดวะนะ มันลิงหรือเป็ด โอเคว้า โอ้โหปัญญาอ่อน เฮ้ยเอา เอาโอ้ เอา ซะงั้น คุณย่า อุ้ยเอาทำไม มันเป็ดชัดๆนะเป็ดเป็ดกาบกาบอู้ เอาเป็นที่อะไร เป็นที่อะไรเออ no ไม่ไม่ไม่อย่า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  โอ้ใคร ทิมโอ้โหทะลุไข่โอเคยังไม่ตายยังไม่ตายนะยังไม่ตายยังไม่ตายให้มันพาไปถึงจะ เอา โอ้ชนะด้วยสุดยอด มันยาวอ่อนโอเค เราจะเล่นแค่5ด่านนะผ่านไปแล้วครับด่านหนึ่ง ด่านอะไรดี The Hotel นะ The Office The Office โอเคที่ทำงานนะ โอเค โอเคโอ้ this is my son ระหว่าง father กับ son นะโอ้โหนี่คอมพิวเตอร์ดินสอโทรศัพท์ iPhone นะ Windows Phone นะ Windows Phone มันติดที่หน้าต่างนะ Windows Phone เออ อัพ โอ้ยปลาคิก โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ชุบโอ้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  เอา ลูกเป็นไรอ่ะเอา โอ้เอออย่าเออ เออเอาลูกตาย เออ เออ โอ้ตายห่า เออชุบ ชุบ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 เอาเอา โอ้ยลูกกูไปไหนอะ โอ้ปัญญาอ่อนโอ้ยเฮ้ย เอ้ยลำบากจริง โอเคโอเคอย่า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 เฮ้ยอย่าเออ โอ้ โอ้ เอาเอาเอาไปไหนไปไหนไปไหนเออ เอาแล้วลูกกูไปไหนอ่ะเออเอาไม่ตาย โอ้ลูกกูรอดแต่กูไม่รอดจบ ประเด็นหลักเออ เออ โอเครับเลื่อนดีเอออย่ายกล้ออย่ายกล้อ หมอเออโอ้เกือบโอ้หมวกกันน็อกช่วยชีวิตโอ้โห เออเออ โอ้ชาตินี้จะผ่านไหม เอาใหม่เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้จะผ่านไหมเนี่ยชาตินี้โอ เคไปไปไปดีดีอะดีดี อัน เออ โอ้โอเคครับเป็นครั้งสุดท้ายนะถ้าด่านนี้ไม่ผ่านก็เล่นด่านอื่นนะ ผมขอถอนคำพูดนะที่ว่าจะเล่นให้ผ่าน5ด่านนะผมขอถอนคำพูด โอ้ไม่ตายฮะไม่ตายโอ้ไม่ตายเอาทำไมคออย่างนั้นคอเอียง โอ้ โอ้โอ้รอดเอ้ย ไม่ตาย รอด รอดกูรอดแล้ว รอดเป็นไปได้ไงวะ โอ้พระเจ้าจอมช่วยนะ วิ เออ เอา โอ้ อุตส่าห์ใกล้ผ่านโอเคเอาใหม่โอเคครับรอบสุดท้ายจริงๆนะไป เบื่อตีลังกาเอื้อ โอเคด่านอื่นโอ้ พี่เนี่ย พี่นาว เอาไปด่านไหนอะอ้าวกูไม่เล่นกูหลับแล้ว กูหลับแล้วอ้าว ทีนี้อะไรเนี่ย โอเค เอาอะไรดีลิมโบนี่ ลิมโบ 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 ไอเด็กลงป่านั่นเอง โอ้ยทิ่มตูดแหก โอเคไอเด็กลงป่า ไอเด็กลงป่า เอา อนาถก็ดึง โอเค โอ้ยมันยากไปไหนนะ ใครเป็นผู้สร้างกูจะฆ่ามึง โอ้ยทำไมยังไม่ผ่านอีก โอ้โชโช โชโด โด โอ้ยเหี้ยกูเล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ชอนลอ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 ใคร เอา โอ้สวิงกิ้งโอ้โหกายกรรมอุ้ย กายกรรม โอ้ ปัญญาอ่อนยิง อ้าว อ้าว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  อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว โอ้ up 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 and down up and down โอ้ไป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 โอเค มาเอา โอ้ยอย่าตายอนาถเลย โอเคในนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ กูไม่เล่นแล้วประสาทกูจะแดกแล้ว ยังไงนี่ก็จบไปนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย